สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังกินในคลิปนี้เฮ็ดหยังกินคลิปนี้
เฮ็ดหมูครับลาบหัวครับ
อีกคนนึงไปใส่อีกคนนึงน่ะ
ลาบหมูครับมันเป็นเรื่องน้องครับ
อ๋อมันไปเบิ่งน้องมามื้อนี้พี่น้องมันน่ะผักเก่าๆในตู้เย็น <laughs> สดๆแต่ว่าอันนี้ไปซื้อมาเมื่อเช้าเนาะล่ะเนาะ
ครับ
ไปซื้ออิหยังก่อนนี่ บอกลุงป้าดู
หมูครับหมูครับ
เฮ็ดจังไดกินฮอตจิลาบติ เอามาพี่น้องมาลาบสู้กันกินแซ่บๆมานี่พี่น้องเอามา อันนี้เขาทำการข้าเจ้ามันเป็นของซีพีอย่างดีแล้วล่ะเนาะเขาซื้อมาของซีพีนะพี่น้องเนี่ย จึงตบลงไปอีกทีรวดเอาใส่ละเมียดเท่าเลย
อู้ตับสดๆเลยครับ
ตามสด
นี่ครับอู้
อันนี้ของซีพีเลยนะครับ เด้อ สิลาบสู้น้องๆคนกินครับผม เอาแต่เนื้ออย่างเดียวเลยเอาแต่เนื้อแดงมัน พี่น้อง ตัดมันออกซะก่อนเอาแต่เนื้อแดงมันอย่างเดียว เขาเอาแต่เนื้อแดงเนื้อหมูนี่เขาล้างมาอย่างเดียวเนาะล่ะเนาะ
ครับ
ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซอยหมูได้ว่าจะซอยนิ้วเจ้าของ เนื้อมันงามงามพี่น้องไอ้ชิ้นเนื้อแดงเขาก็ตัดเป็นตอนที่เพื่อฟัก โอ เค เดี๋ยวบอเวททำการฟักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ซอยเป็นตอนแบบนี้ แต่กี้กับสมัยขั้นนี้มีปลามุนมาอยู่น้ำกับ โสดคนเดียวกับเฮ็ดกินน้องสิละพี่น้องเลย บ่มีคนเฮ็ดให้กินก็เฮ็ดเอาเนาะล่ะเนาะ
ครับ
อันนี้มีเมียกับเมียก็เฮ็ดละบัด อันนี้เขากเอาไว้นี้ อันนี้เขากาซ้ำสิละพี่น้องเนี่ย เอาบ่แม่นบ่ถือสิ้น <laughs> นี่เขาก็ซับจนมันแหลกว่าแต่มันแหลกแล้วเขาก็มาปั้นน้ำบักนาว สไตล์ หมูนี่เป็นหมูซีพีนะครับเด้อเดี๋ยวว่าไปทำการฟักก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาเปลี่ยนมือสับซอยกันพี่น้อง วันนี้ให้ น้องแท้เป็นคนสับ เอาปีนขึ้นมา ปีน ปีนขึ้น สับต่อ
แม่
โอ้ยมา อันนี้ขั้นตอนต่อไปแหลกกันเนาะล่ะเนาะ อย่างแรกมันเขาก็จะมาคั่นน้ำมะนาวด้วยพี่น้องบ่เนี่ย คั่นน้ำมะนาว เมื่อนั้นลุงนั่น เขาเลยว่าโตดเมื่อนั้นพี่น้อง FC ว่าผู้ใดโตดก็ยอมรับด้วยเอา เมื่อคลิปกินแกงน้ำไม้ไผ่โตดก็
ผม
นี่พี่น้องยอมรับแล้วพี่น้องโตดเราบ่ปากว่าเล่นมามันลอยออกบ่ขึ้นยังไง
ไม่ลอยออกครับ
พี่น้องบอกเราเด้อวันนี้นี่เราพูดโตดเห็นบ่
นี่ผู้ครับผู้เสือแดงนี่ครับ
โตดอีหลีพี่น้องบัดนี้
เสือสีแดงบ่
<laughs> เราเป็นยังไงบัดนี้โตดมันเป็นอะไรไปกินยังไม่ถึงโตด
ขี้มา
<laughs> ยอมรับเลยพี่น้องมาบนตด อยู่น้ำเน่าลงไป <laughs>
ติดตาข่อย
อันขออนุญาตด้วยพี่น้องวันนี้ บ่ได้ขี้เดียดลุงเนาะใส่มือเลยมือเขาทำความสะอาดแล้วเขาก็คั่นเรียบพี่น้องคั่นน้ำมะนาวเพื่อให้เนื้อหมูมันนั่น
เน้นครับ
บ่ให้เนื้อหมูมันบ่เข้า เขาคั่นบีบแล้วเขาก็มาบีบน้ำมันออกจังซี่คั่นไปเรื่อย อันเขาก็มาบีบน้ำมันออกจังซี่พี่น้อง เฮ้ย <laughs> ตับนี่ที่มันงามเนาะล่ะเนาะ
ครับ
เอ้ย
ตับหลับเอา หลับดิบเลย หลับดิบบ่
พอลาบสุกนี่แหละมันเป็นงัวอันหมูนี่ลูกเฮาลุงถ้ากินสุก แต่ตะกี้ก็กินดิบคือกันตะกี้เนาะล่ะเนาะ มาซุมื้อนี้มันนั่น
โลก
โรคไข้ไข้เจ็บตาย เขากินสุกดีกว่า เบตับบักหลายเลยไหมพี่น้องไง ตับงามไม่ดีเนาะ ตะกี้สมัยลุงตะกี้งัวหมูเขาเลี้ยงเองอยู่บ้านนะลุงมุมกลับเลยนี่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวซอยกันก่อนเด้อ
มันบ่คือตับ
เอาพี่น้องอันนี้ก็ทำการใส่ผักซอยหั่นเรียบร้อยเนาะล่ะเนาะ
ครับ
มันเข้ากัน เอาไม่ใช่ ไปเอาแป้งนัวมาเอามาผิด
ไปเป็นไป
ไปมานี่เอานี่เบ้นไปเอามานี่
มาเป็นไปเอาบัตร
แป้งนัวมาอันนี้ผิดเอาไปขึ้น <laughs> ลุงใส่พริกขาไปแล้ว
เป็นนัว
แป้งนัวบอกปลาม่วนว่าเอาแป้งนัวมา ใส่พริกเข้าไปไม่ต้องกินเผ็ดป่ะ เอาคำพอดีเนาะ
แต่คิดมาได้
ซ้ำนี่แหละพอดีโอ้มันสิเบิดอะไรเหมือนตะพอเตือน ข้าวคั่ว หอมบ่ดมมึงน่ะ หอม ใส่เข้าไป ข้าวคั่วหลายๆจังหน่อยจังหอมนี่ งานข้างพูดกันข้อกันแล้วบักหน้าเขาใส่ไปน้ำเนาะน้ำปลาน้ำเด้อน้ำปลาน้ำ
เอ๋
มายัง แป้งนัวใส่หลายแสบหลายแต่เขาบ่ใส่หลายบันได
ยับ
ใส่ซ้ำนี่พอเนาะ โอเค
ว่าปลาครับ
น้ำปลา
ปีดปีด
วิธีใส่น้ำปลาที่แสบที่เพิ่นว่าต้องที่ <laughs> โอเค อันนี้เราก็คนตามที่จริงเราต้องมี เดี๋ยวเอาถุงไปล้างก่อนแล้วเราใช้เอามือใส่ถุงขยำเอาพี่น้องเอาพี่น้องนี่มาแล้ว <laughs> เนี่ยเขาจีกัน เขาต้องเห็นสีมันจึงเข่ากันเขาจีใส่บวงคนบ่นั่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หลายแห่งนั่น กินหมดว่ากินหมดบ่ผู้เจ้าเนี่ย
เบิร์ดครับ
จับไปลุงเร็วมันอันนั้น จับไป กินให้หมดเด้อ
มีตับแก๊สได้ไหมครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับ ลุงให้มันเข้ากันก่อน ให้มันตัว โอเคพี่น้องวันนี้ห้องไปขัวกันเลยเนาะเนาะ ขัวกันเลยมาพี่น้องมาขัวกันเลยครับผม
อ้าวตัวแซ่บครับ
หลายขนาดเลย เอาหน้ามาละ
ทำมาเร็วเร็วเร็ว
นะ
ไปใส่
เอาเทลงบวงหนึ่ง เทลง พอ หัวก่อนพี่น้องไป กินบ่หมดนั่นล่ะเนาะ รอมันสุกก่อนบัดนี้
ปักพริกกับผู้ใส่ร้ายแล้ว
เอาพริกใส่หลายว่าย่านเผ็ดจังว่าซั่น
พริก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 เอา
มันหมดเลยดิ
พริกเกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวรู้ยังซื้อมา หัวเอา อันเป็นคำเป็นงัว
กินน้ำใส่นอกอ่ะเนาะ
คันเป็นงัวเนี่ยกินสุกอยู่
เด็กกินน้ำมันเด็ก น้ำเนี่ยเว้ยครับ
ฮะ
เขามีหมดอ่ะ
เนี่ยนะบ้างหมด โอ้ลาปักหลายพานกินหมดเด้อ
โอ้ มันก็มีน้ำ
เดี๋ยวให้มันนั่นแห้งลงไปก่อน
พอฝนตกอย่าลืมบอกพ่อมนเด้อนี่เด้อ ครับผมยินบอกอย่าลืมเตือนพ่อมนเดี๋ยวพ่อมนลืม
ครับ
แซ่บเด้อบัดนี้ลุงสิบอกให้ เติมน้ำสักนิด
พักเลยครับ
พักสักนิดหน่อย กินครับเลย
อู้ ว้าว
โอ้หอมเลยพี่น้องเลย หอมหอมเลยพี่น้องบัดนี้ ไม่เทียว่างแล้วบ้าง
มือเพชร
พ่อครัว พ่อเพชรเป็นพ่อครัววันนี้ลุงเพชรเป็นพ่อครัว เฮ้ยแต่แซ่บใช่ไหมใส่ชิมก่อนนะบัด กินเลย นี่มึง นั่นเห็นว่าบาทเนี่ยแซ่บบ่
โอ้ยครับครับ
ว่าและตัว
ยอดเลย
เดี๋ยวให้มันสุกครับคร
คัรับ
บ เอากินมันนี่ละ กินเลยคุณน้องมาแล้วท่านผู้ชม อย่าเพิ่งมักกวนเด้อสวัสดีครับพี่น้อง เอากินกินลาบันนี้อันนี้มันกล้องเขามันบังเนี่ยกินพี่น้องก็เห็น เอาไปทางคุณ ทางไหน ไม่นี่ก็ได้เยื่อ เอามาเด้อพี่น้องมาเด้อนี่
มาเลยครับมา
มากินข้าวมากินข้าวน้ำกัน
มาเด้อครับ
แซ่บ
มากินข้าวน้ำกันแล้วครับ
แซ่บบ่ฝีมือลุงเพชรบ่พี่น้องฟังดู
แซ่บครับ
นั่น เอาเว้าดูมันผู้ใดตัวแท้ๆกินกันนะบ่เนี่ย
ว้าวว้าว
คลิปแกงน้ำไม่เหรอ
ผมนี่แหละครับ
รู้ว่าครับกินข้าววงครับ
บ่ได้บังคับเด้อพี่น้องอันนี้ตดเด้อนี่เด้อมื้อนั้นเนาะ
ผู้กลางครับผู้กลาง
เพิ่นยอมรับว่าเพิ่นตดแล้ว เอา กินลุง
เหลือ
นางเป็นหมู่เพิ่นเสือพี่น้อง มาเด้อนางอันนั้นเด้อ พานกินพานกินอิ่มมาแล้ว
อยากแน่นอนครับ
เดี๋ยวลุงที่เบิ่งเองดอกกันมาหน้าหน่อยนะ แม่เพิ่นซักผ้าพี่น้อง มันกำลังตากผ้าอยู่
มาชิมแซ่บนะครับ
อันนี้เพิ่นอยู่
ง่วงเครื่องอะ
ยอดงั้นยกโป้พอมันสี่คนเร็ว หนึ่งสองสามโอ้โหสุดยอดพี่น้องสุดยอด เอาบัตร น้ำปลาม่วนกินแล้วสิหาเห็ดของเรากินดอกบริยามเล่าแม่มา เรากินข้าวแล้วก็แล้ว
แรงปิ้ง เนื้อฮะ
แรงเนี่ยอยากกินยังบอกมาก จากกันเมื่อใดมาคำมาเมื่อก็บอกตายายว่ากันเมื่อใดคำใดเมื่อก็บอกว่าจินอนลุงเพชรเลยแม่มาล่ะ ว่ากันเมียมันก็เดือก ช่วงนี้บ่ได้ไปไสพี่น้อง เพิ่นพามาเล่นน้ำลุงเพิ่นก็เหงาลุงก็เหงาเงาต้องเงามาพ่อกัน
มื้อนี้ไปพูดเริ่มแล้ว
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปน้องตวงเด้มื้อนี้ไปภูมิมโนรมภูมิมโนรมห่างเฮาแกโลกว่าเนาะ2 โลออกไปนี่นะ เดี๋ยวลุงอีพาไปดอก
ครับเลย
น้ำแดดอ่อนก่อน เอากินอะไรแซ่บๆกินอะไรแซ่บๆกินครับไม่ไง โจ้กินตับเลยกินตับ
ผมครับ นี่ผมกินให้เบิ้งนะครับนี่
อันนั้นอันแม่นว่ากินตับบ่ สุกกว่านี่
กินแล้ว
โอ้กินแล้วบ่ แซ่บบ่บ่ดีๆสุดยอดเนาะ
แล้วครับ
กินได้หลายเด้อไม่ต้องอาย เอามากา
กิน ผักครับ
เอาลุงจกให้ก็ได้ มันบังผัก เอา อันนี้ข้ามเขาแค่ อันนี้ข้ามเขาเบ้น
กินแล้วพักกันเมียนเด้อเก็บเข้าที่เข้าตั้ง
ของน้องเบ้น อันนี้ข้ามเขาแม่นเอาโอเคว่ากองเขามันบังอันนี้เฮาเนาะ เอากินมาเดี๋ยว เกี้ยงบ่ <laughs> ว่าเกี้ยงหรอก
ด้วย
เอามาลุงถือไปให้นะ <laughs> มันเกี้ยงมันวัฒนัดพี่น้อง
เขาเลยว่านี่
เอาเลย เอาไม่ยังกันถือไปมันวัฒนัดสิล่ะ เอาลุงถือไป กัดเลย ปวดรวดนะชนกับลุงกันเลย เอาไปกัดแฮมกันหนึ่งสองสาม ตามเลยลาบหมู
มาหน้าแม่แม่
จับมาชนกันเร็ว ทุกคน นะ อันแพ้น้ำ
เดี๋ยว
<laughs> เต็มปากด้วย
ไปมึง
เอาสามคนก็ได้มั้ย หนึ่งตึ๊บโอเค สุดยอด ขอบคุณหมดบอกเลยเอา
พระลงไป
สุดยอด มาเลยลุงป้าทุกคนง่าเนาะ วันนี้กินลาบหมู เดี๋ยวข้ามหน้าเราค่อยหากินน้ำแจ่วบองเนาะ <laughs>
ซึ่งผมนี่แหละครับบอกให้ซื้อครับ
แม่น เพิ่นอยากกินเด้พี่น้องมาลุงเพชร อันหมูผมอยากกินลาบหมูว่าท่านจัดทุกกินเนี่ย ที่แรกก็ไม่ได้กินลาบดิบคนเด้อันนี้บ่าวเพชรก็เลยว่า ตอนช่วงนี้มันมีโรคมีไข้เนาะล่ะเนาะ
ครับ
เฮาก็เลยเฮ็ดสุกกินพี่น้อง เพิ่นพากินว่าดิบแล้วมันแม่นอยู่สมัยได้กี่หมูบ้านเฮามันกินดิบได้เนาะ เมื่อนี้มันแบบ
ตะกี้ผมหน่อยๆผมกับมือมึนครับผมก็
เออ
กินเลยครับ
กินน้ำผู้ใหญ่เลยทีละ
ครับ
<laughs> เป็นไหน
ฝีมือแสบแปะ
แซ่บอยู่บ่ล่ะ
แซ่บครับ
นอแม่น นอแม่นหิวเข่าเอาเลยเอาครับ เขาผู้ใดเหมือนบอกเด้อแม่นมายัง น้องมาหน้ากับแม่กันยากกันอยู่เงี้ยพี่น้อง <laughs> ใครอยู่หัวห้าวเพิ่นใส่ตากผ้าเลยเนาะล่ะเนาะสำบายเนาะ
ครับ
แนวตากผ้าเพิ่นขะอีหลี ตากน้ำเชียงหัวเลย
ตำหมูจ้าตับ
เอาคือมากินนั่นได้หลายก็ดอก มันบ่ใครมาคือตับงัวติมันรสแซ่บลุงว่า
จับมือแสบแบบ มันสนกันเนาะมา
ชนกัน ตุ่ม <laughs> หาโหลดเคียหาได้เลย เคียหาโหลดนั่นเออ
นี่
บู <laughs> สองเลยเพื่อนเนี่ย
แบบหมูเงินเลยอ่าฮะ
<laughs>
เอาลำเบิ่ม
มาหน้าเอ้ย เดี๋ยวลุงเบิ่งกล่องมันกล่องเขาเดือดหรือบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอเค บัดที่พานกินข้าวอิ่มแล้วลืมกดกล้องซะแล้วเนาะ <laughs> กล้องบัดไทย เคยมีได้ลุงเคยลืมเพื่อน กินข้าวจนอิ่มลืมกดกล้องมาไปเบิ่งอ้าวบ่ได้ถ่ายตอนนี้กินจนอิ่ม <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อไปแล้วพี่น้องวะนะแม่มันเรียนน้ำแล้ว เล่มกินในหมดเด้อเอาไว้ปลามดแล้วก็บ่กินในปลามดแล้วก็จะกินของเราป้านกินเล่นโลดกินให้มันหมด แต่ว่ามาที่แรกบ่ไปตอนไปซื้ออยากได้ใส่อ่อนน้ำเด้แต่ทางร้านมาบ่มีเนาะล่ะเนาะ
ครับ
มันมีแต่ใส่แกเลยบ่เอาเขาผู้ใดหมดอันเด่นนะวะ ใส่บ่ได้ว่านั้นบ่เป็นว่าสิมาลวกใส่ให้น้ำบ่ได้ใส่ได้แต่ตับกับเนื้อ กินแซ่บๆอิ่มยังกันอิ่มก็บอกทีละพี่น้องกินหลังไม่บ่ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืมติดตามหมู่เฮาในเด้อเนาะล่ะเนาะ ฝากว่าในคลิปหน้าเทียดหยังฝากติดตามเนาะล่ะเนาะพรไว้ครับผม
โบ